อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost พันทิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับชมกันเลย เรื่องคนที่ไม่มีชื่อในระบบ EP ที่ 7 หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยเสียงจากกำแพง ภูผาแทบไม่ได้หลับเลย แม้แต่นาทีเดียว เขานั่งอยู่บนเตียงทั้งคืน เปิดไฟไว้ตลอด และเฝ้าจ้องผนังห้อง 407 ด้วยสายตาไม่วางตา จนกระทั่งแสงเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่าง ความตึงเครียดในหัวเขาก็ยังไม่จางลง เช้าวันนั้น พยาบาลสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง ใบหน้าของเธอยิ้มแย้ม อ่อนโยนจนรู้สึกอุ่นใจ สวัสดีค่ะคุณภูผา หลับสบายไหมเมื่อคืน เสียงเธอนุ่มละมุน และดูเหมือนเข้าใจความอ่อนล้าของเขาโดยไม่ต้องอธิบาย พอไหวครับ เขาตอบแผ่วเบา แล้วเสริมขึ้นมา ขอบคุณนะครับ พี่กิ่ง ทุกครั้งที่เห็นพี่ ผมรู้สึกเหมือนปลอดภัยขึ้น พยาบาลกิ่งเพียงยิ้มอ่อน ไม่พูดอะไรต่อ เธอเช็คเครื่องวัดสัญญาณชีพอย่างเบามือ ก่อนจะวางมือแช่เย็น แต่นุ่มลงบนแขนเขา ถ้ามีอะไรแปลกๆ อย่าบอกใครนะคะ แค่เขียนลงในสมุดนั่นก็พอ เธอกล่าว พลางชี้ไปที่สมุดโน้ตเล่มเดิมของทารา ที่ตอนนี้วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง ก่อนที่เธอจะเดินจากไปโดยไม่มีเสียงฝีเท้าเลยแม้แต่น้อย ช่วงบ่ายภูผามีโอกาสได้คุยกับคุณหมอวิทย์ แพทย์เวรประจำตึก เขาตัดสินใจถามตรงๆ หมอครับ พี่กิ่ง พยาบาลผมเจอทุกวัน เป็นคนพูดดีใจเย็นมาก เธออยู่เวรเช้าใช่ไหมครับ หมอชะงักเล็กน้อย ก่อนจะเลิกคิ้วด้วยสีหน้าประหลาดใจ พยาบาลกิ่ง ที่นี่ไม่มีคนชื่อนั้นนะครับ ไม่เคยมีชื่อในรายชื่อเวรเลย ภูผารู้สึกเย็นวาบไปทางร่าง หมายความว่าอย่างไรครับ ผมเจอเธอทุกวันเลยนะ เขาพยายามเล่า แต่สีหน้าหมอกลับเคร่งเครียดขึ้นเรื่อยๆ พยาบาลคนอื่นๆ ที่เดินผ่านมาถูกถามด้วยคำถามเดียวกัน แต่คำตอบก็เหมือนกันหมด ไม่มีใครชื่อกิ่ง เคยทำงานที่นี่ และที่น่าขนลุกกว่านั้น ไม่มีใครเคยเห็นเธอเลย ในคืนนั้น ภูผาเปิดสมุดของทาราอีกครั้ง พยายามหารายละเอียดเพิ่มเกี่ยวกับห้อง 407 หรือสิ่งแปลกๆ ที่ทาราเคยพบ พลิกไปจนถึงหน้าหลังสุด เขาเจอข้อความเขียนด้วยหมึกสีจาง เธอชื่อกิ่ง เธอมักจะมาเวลาฉันกลัวที่สุด เธอดูเหมือนจะช่วยฉัน แต่ไม่เคยตอบว่าเธอมาจากไหน ภูผานิ่งไป รู้สึกเหมือนหัวใจร่วงวูบ ชื่อเดียวกัน คนเดียวกัน หรือไม่ก็วิญญาณเดียวกัน เขาค่อยๆเงยหน้ามองกระจกปลายเตียง ในแสงไฟสลัว เขามองเห็นบางอย่างสะท้อนอยู่ด้านหลัง เงาผู้หญิงในชุดพยาบาล ยืนยิ้มอยู่ข้างเตียง แต่เมื่อเขาหันไปมองตรงๆ ที่ตรงนั้นไม่มีใครเลย ในค่ำคืนที่ความจริงเริ่มพล่าเลือน ภูผาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า สิ่งที่เขาเห็น สิ่งที่เขารู้สึก เป็นของจริงหรือเงาที่ซ่อนอยู่ในกำแพงของโรงพยาบาลแห่งนี้กันแน่